ผมรู้จักเรื่อง Six Characters in Search of the Author ของลุยจิ พิรันเดโรเนี่ยในปี 2515 อาจารย์สดใสพันธุมโกมลท่านเป็นผู้ก่อตั้งภาควิชาศิลปะการละครที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาเรื่องนี้เนี่ยเป็นละครประจำปีของภาควิชา
ทุกชีวิตในโลกนี้ ล้วนจุติในรูปที่ต่างกัน มันจะแปลกอะไร ถ้าบางชีวิต จะจุติมาเป็นตัวละคร
ลุยจิ พิรันเดโรเนี่ยเป็นนักประพันธ์ชาวอิตาเลียนซึ่งเขียนเรื่องนี้เนี่ยเมื่อ101 ปีที่แล้ว งานของพิรันเดโรสะท้อนให้เห็นธาตุแท้ของมนุษย์ทุกเรื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องนี้มันชัดมากนะ พิรันเดโรพูดถึงความแตกต่างระหว่างความเป็นจริงกับมายาภาพ แปลกไหมว่าเรามักจะมองภาพยนตร์หรือมองละครเนี่ยว่าเป็นเรื่องไม่จริงส่วนชีวิตของเราที่ดำเนินอยู่ทุกวันนี้เป็นเรื่องจริงแต่เราลืมไปว่าในความเป็นจริงของชีวิตเราเนี่ยเราจะสร้างภาพลักษณ์ที่อยากให้คนอื่นเห็นเราไม่ใช่ภาพลักษณ์ที่เป็นตัวตนแท้ๆของตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้จะต้องมีคุณค่ามากแน่ๆและคุณค่าอย่างยาวนานด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันความจริงคืออะไรความไม่จริงคืออะไรเนี่ยมันยุคที่โอ้โหเหตุการณ์เชิงฆาตกรรมหรือไม่ฆาตกรรมเกิดขึ้น มันสะท้อนหลายอย่างว่าอะไรคือความจริง อะไรคือไม่จริง ในเหตุการณ์เดียวกันทุกคนพูดไม่ตรงกันเลยและพูดเอาความดีเข้าตัวหมดซึ่งเราก็รู้สึกว่าเนี่ยแหละคุณค่าของภาพยนตร์เรื่องนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย เราถึงตัดสินใจทำภาพยนตร์เรื่องนี้ ซึ่งคิดว่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายในชีวิตเสียด้วยซ้ำไปบทละครเรื่องนี้เคยสร้างเป็นภาพยนตร์หลายครั้งแต่ว่ามันทำคล้ายกับเป็นละครเวทีนี่เราไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นคือเราพยายามมองว่ามีวิธีไหมที่จะนำเสนอภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นศิลปะภาพยนตร์และศิลปะการละครพร้อมๆกันมันเลยเป็นการชนกันระหว่างสองศิลปะในภาพยนตร์หลังจากนั้นก็พยายามคิดถึงทีมงานหลักว่าใครจะเหมาะที่จะมาทำเรื่องนี้เช่น cameraman เนี่ยเราได้สองชลุมภูที่เขาถ่ายหนังฮอลลีวูดอ่ะ ส่วนทางด้าน art เขาได้จ๊ะสัสวัตทั้งสองทั้งจ๊ะเนี่ยอ่านบทก่อนที่จะ say yes ส่วนเสื้อผ้าก็ได้โจ้เซอร์เฟสที่เขาทำเสื้อให้คนประกวด Miss Universe นั่นแต่งหน้าก็มีพี่ขวดก็มาร่วมงานกันโดยที่ตั้งใจกันอย่างยิ่งสำหรับนักแสดงบทที่ยากมากคือผู้กำกับคือมาริโอ มาเรอร์เรื่องมันคืออยู่ๆเนี่ยในโรงถ่ายภาพยนตร์ซึ่งมาริโอกำลังกำกับก็มีคนนิรนาม6คนเข้ามาบอกว่าเขาเป็น character นะเขาเป็นตัวละครเขาอยากให้โอ้แต่งเรื่องให้เขาจบอะทุกคนนึกว่าหีซะด้วยซ้ำไป ซึ่งอันนี้มันเป็น มายาพิศวงจริงๆ เรื่องนี้ซ้อมนานมาก ยาวนานถึง 10 เดือนถึงเปิดกล้องแล้วก็ ฝ่ายทีมงานก็มาเตรียมตัวกันปีหนึ่งเต็มๆ ทุกคนตั้งใจทำกันมาก เพราะว่ามันเข้าใจยากมันต้องค่อยๆทำความเข้าใจกับมัน ด้วยความยากเนี่ยมันต้องนี้การ pre-production เยอะการซ้อมกับนักแสดงเยอะ แต่ว่าเราก็มีกฎเกณฑ์ว่าถ้าไม่ซ้อมก็ไม่ต้องเล่น เราไม่ได้คิดว่าการเป็นการคือคนที่เหมาะเท่านั้นถึงจะได้เล่นนะความมุ่งหวังไม่ได้มุ่งหวังอะไร คือถ้าคนไทยดูแล้วเข้าใจคุณก็จะมีพุทธิปัญญาเกิดขึ้น คุณจะเข้าใจตัวคุณเอง คุณจะเข้าใจคนรอบข้าง คุณจะมีชีวิตที่มีความสุข มันจะไม่เหมือนตัวละครในเรื่องนี้ทั้ง 6 ตัวที่มีแต่ความทุกข์ทรมาน เพราะว่าทุกก็ยึดติดอยู่กับภาพลักษณ์ของตัวเอง แล้วก็ความมหัศจรรย์ของพิลาเดโรก็คือว่ามันไม่ใช่คนมีปัญญาเท่านั้นที่จะดูเรื่องนี้สนุกอ่ะ ไม่มีความรู้ดูก็สนุกได้ ใช่ไม่ใช่
พวกเราเนี่ยมีชีวิตจิตใจเหมือนคนจริงๆไงครับ
แปลกแหวกแนวไม่ซ้ำแบบใคร